อย่างวันนั้นที่หมออัดคลิปว่าไอ้น้องคนนั้นน่ะน่าสงสารเนาะแต่เขาก็ไม่ได้เป็นเยอะนะที่เขาร้องไห้อะโอ้เราเห็นแล้วแบบเราก็สงสารเขาเราเข้าใจไง
น้องคนไหนน้องคนไหนสาวชุมพร
Subcision 3 ครั้งค่ะ แต่ไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้เลย หมอเขาไม่ได้ลงแบบนี้เลยค่ะ เหมือนยาชายังไม่ลงค่ะ แล้วหมอเขาก็จิ้มจิ้มโอ้โห น้ำตาไหลค่ะ
โหตั้งใจขับรถมา10 ชั่วโมง
10 ชั่วโมง
จากชุมพร
นาพญาชุมพรค่ะ
นะหมอแนทขับเองนี่ใจไม่เด็ดเท่าหนูเลยนะสุดยอดเลยอันนี้หมอแนทนับถือหัวใจเรานะถ้าเราไม่ได้มานอนตรงนี้เราจะเชื่อไหมอะว่ามันขนาดเนี้ย
ไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
นี่เป็นคนการใช่ไหม
ใช่ค่ะเหน่อเลยน้องแบบสุดยอดเลยแล้วน้องไม่ได้เป็นเยอะนะหมอเออ
โห บางคนน่ะผมเป็นถั่วหน้ากับผมไม่เครียดแต่บางคนน่ะเฮ้ยเป็นไม่เยอะอะแต่มันส่งผลกับเขาหลายๆด้านในชีวิตอะ
อ่าใช่ไม่มั่นใจ
บางคนหน้าที่การงานใช่ป่ะบางคนสอบตกแอร์เพราะเรื่องหลุม
อืม ใช่ค่ะใช่ เพราะว่าต้องใช้หน้าตา แต่อันเนี้ยไม่ได้มีใครมาบูลลี่หรอกเพราะโดยส่วนตัว แต่เราก็อยากมีผิวหน้าที่มันดีไงสักครั้งหนึ่งในชีวิตมันอาจจะไม่ต้อง100%หรอกแต่มันก็ดูดีขึ้น
ไหนบอกทำมาแล้ว5 รอบไม่เห็นเบาแรงหมอแนทเลย
เออ
หน่อย
สงสารหมอเลยไม่คิดว่ามันจะยากขนาดเนี้ยหมอเก่งมากเลยอ่ะเก่งนะคะที่รักษาได้อ่ะ
แล้วนอนอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะ
ถูก
รู้ไหมเรื่องหลุมอะ
ไม่ค่อยหมอทำได้นะจริงๆค่ะมันเป็นโปรแกรมที่ไม่เคยได้ยินไงคือใส่ใจค่ะละเอียดเก็บทุกอย่างคือไม่ได้ว่าสักแต่ทำอ่ะ